ในช่วงชีวิตตัวเองมีอะไรบ้างที่รู้ว่าเงินซื้อไม่ได้ ยกตัวอย่างบทเรียนที่เงินไม่สามารถช่วยได้ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับ ในช่วงชีวิตตัวเองอะไรบ้างที่รู้ว่าเงินซื้อไม่ได้ รักแท้ เพื่อนแท้ นะครับ แล้วก็มิตรภาพ คนดี คนที่เขา ให้ค่ากับความสัมพันธ์กับความจริงใจมากกว่าเรื่องของเงินตรา ผมว่า เรื่องบางเรื่องต่อให้ไม่มีเงินก็สามารถพบเจอเรื่องดีๆได้ มัน ก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอะไรที่เงินซื้อไม่ได้เนี่ยผมว่าก็มีจำนวนเยอะอยู่นะ เงินเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ เหมือนกับขยายตัวเรามากกว่า คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใจดี คุณมีเงิน คุณก็สามารถช่วยคนอื่นได้มาก คุณมีเงินจำนวนมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ คุณก็จะขยายอีโก้ตัวเราไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเงินมันจำเป็นไหม มันก็จำเป็น เราทุกคนต้องใช้เงินนะครับ เพื่อดำรงชีวิตเพื่ออยู่ ส่วนถามว่าอะไรที่เงินมัน ซื้อไม่ได้เนี่ย มัน เป็นสิ่งของที่ส่วนมากเกิดจากภายในจิตใจนะครับ เงินไม่สามารถซื้อ สิ่งที่ คนเราให้ต่อกันในเรื่องของความจริงใจต่อกันน่ะ เงินให้เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ หลายคนจะมองว่าเนี่ยมีเงินก็มีเพื่อน มีเงินก็มี เพื่อนที่มาเพราะสิ่งใด นะครับ ที่มาเพราะเข้าหาสิ่งนั้น เขาอยากได้อะไรมาเพราะสิ่งใดเขาก็จะจากไปเมื่อเขาได้สิ่งนั้น และเมื่อเราไม่มีให้เขาเขาก็จะไป เพราะฉะนั้นการที่เราได้อะไรมาในวันที่เราไม่ได้เอาอะไรไปแลก ในวันที่เราไม่ได้เอาเงินไปแลก ไอ้ตรงเนี้ยมันจะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ เป็นแต้มที่มีประโยชน์กว่าการได้มีเงินแล้วได้สิ่งเหล่านี้เข้ามา แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเงินมันไม่ดีนะครับ เงินมันก็ดีครับ แล้วก็มีประโยชน์ เพราะว่าเงินมันก็ช่วยเปิดโอกาสให้เรานะครับ ได้เจอ ได้ไป ได้เห็น ได้กิน ชีวิตเราก็จะสบายขึ้นถ้าเรามีเงินอะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เงินมันซื้อไม่ได้เนี่ย มันก็มี ถามผมว่าผมเคยเจอประสบการณ์ที่บางเรื่องอะเงินซื้อไม่ได้มีไหม ผมมิตรภาพเลย มิตรภาพเลย ความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ ความสัมพันธ์ ถ้าคนที่เขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะครับ ถ้าเขาสามารถ ก้าวผ่านความคิดตัวเองนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกเกลียดชังอะไรต่างๆนะครับ ความรักความเกลียดชังต่างๆ ไอ้ความคนที่เขาอยู่กับเราในวันที่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ คนเหล่านี้มักจะค่อนข้าง ไม่ได้หวังผลอะไรจากเราอะนะครับ ไม่ได้หวังผลอะไรจากเรา ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรจากเรา ซึ่งมันให้คุณภาพในการที่จะมีความสัมพันธ์ตรงนั้นนะมากกว่าบุคคลหรือเพื่อนๆใครก็ตามนะครับ ที่เข้าหาเราเพราะเงินทอง มันเหมือนกับการตัดสินรูปแบบหนึ่งด้วยนะ ถ้าพูดถึงในมุมของผมนะ เพราะว่าตอนเรามีเงินเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ เราจะไปไหนก็ได้ แต่บางสิ่งบางอย่างเงินมันไม่สามารถให้ความจริงใจในความสัมพันธ์ที่มันจะคบกันต่อในเรื่องของเชิงแบบคบหากันน่ะ หรือเป็นเพื่อนกันน่ะ หรือเป็นคนรักกันน่ะ เงินน่ะมันไม่ได้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยั่งยืนเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเงินมันเป็นแค่สิ่งที่เราได้มาแล้วเราต้องจ่ายออกไปมันเป็นวัตถุ แต่คุณค่าของคนคืออยู่ที่ใจคน เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าเอ้ยกันเราไปรักใครสักคนโดยที่เราไม่ต้องมาสนใจเรื่องเงินได้ไหม มันก็ลำบาก อันนี้ก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าในเรื่องความสัมพันธ์ถ้ามันไม่มีเงินเลย มันก็คงลำบากนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ลำบาก แต่ถ้าเราอยากจะมองเป้าไปที่ความจริงใจอะที่เราได้จากการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ต้องมีเงินด้วยนะครับ พูดเองแล้วงงเอง <laughs> พูดเองแล้วงงเอง เพราะโดยส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญไหม มันก็เป็นปัจจัยสำคัญ แต่บนโลกนี้ก็มีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ และมีสิ่งที่เงินก็ไม่สามารถให้เราได้ในบางอย่างเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของจิตใจอ่ะ เงินไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องของความภายในของคนเราได้นะครับ เงินมักก็จะตอบสิ่งที่เป็นเรื่องของเปลือก เรื่องของภายนอกนะครับ ความสบายปัจจัยต่างๆ แต่เงินก็ไม่สามารถที่จะตอบปลอบประโลมนะครับ ความสุขที่เงินซื้อเนี่ย มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนไหม มันเป็นความสุขที่ไม่พอมากกว่า ในมุมของผมนะ สิ่งที่เงินให้เรามา มันเป็นความสุขที่ไม่พอ เพราะว่าความสุขที่เกิดจากจิตใจภายในเรา มันเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจตัวเราเองเราได้มันมา มันจะพอใจกว่า แล้วเพื่อนๆที่อยู่กับเราในวันที่เราลำบาก เราไม่มีเงิน แล้วเขาอยู่กับเราเป็นเพื่อนเราคนรักก็ตามเนี่ย คนเหล่านี้จะมีคุณค่ามากกว่า เพราะว่า เขาอยู่กับเราลำบากอ่ะเขาเห็นเราในวันที่เราไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเราจะมีหรือไม่มีเพราะเขาไม่ได้สนว่าเรา มีมากมีน้อยแต่เขาก็ยังคบหาและเป็นเพื่อนเป็นคนรักของเรา คนเหล่านี้คุณควร รักษาเขาไว้และให้เกียรติเขานะเพราะว่า ทุกคนมักจะตีค่าของคนนะครับไปตามค่านิยมของสังคมที่บอกว่า ถ้าไม่มีเงินหรือคนมีเงิน ก็ถึงจะรับความเคารพหรือนอบน้อมจากผู้คนนะครับซึ่งในมุมของผมมองว่า บางสิ่งบางอย่าง เงินมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้เราได้พบความจริง แท้ๆนะครับความจริงแท้ๆว่า ปัจจัยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสร้างและตอบโจทย์ออกมา บางอย่างเงินมันก็ซื้อไม่ได้จริงๆนะครับเงินมันก็ซื้อไม่ได้เงินมันให้ความสบายเงินมันให้ทุกอย่าง แต่เงินมันไม่ได้ให้ความจริงใจ ให้สิ่งที่ เป็นผลจากความสุขในระยะยาว คุณมีบ้านคุณมีทุกอย่างเลย แต่คุณไม่มีเพื่อนอ่ะคุณไม่มีคนเชื่อใจได้ คุณไม่ไว้ใจใครก็ไม่ได้เงี้ย ชีวิตแบบนั้นจะมีความสุขเหรอครับ ชีวิตมนุษย์เกิดมาก็เพื่อที่จะพุ่งเข้าหาความสุขนะครับ ถ้าเรามีทุกอย่างยกเว้นความสุข แล้วเราจะมีทุกอย่างไปทำไม อันนี้ก็ฝากไปให้คิดนะครับ ขอบคุณมากครับ